สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักล่าคริปโตทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะวันนี้เรามีหัวข้อร้อนๆมากมายที่ต้องอัปเดตกันนะครับโดยเฉพาะ Bitcoin ที่กำลังจะเบรกทะลุเข้าใกล้ หนึ่งแสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับข่าวในเรื่องของ Ripple นะว่าจะมีการทำ ไอ โอ พี ไหมนะครับ เอ่อ Ondo นะเราจะมาคุยกันว่าทำไมโมเมนตัมครั้งนี้กลับมาแรงนะครับและทางเหรียญซุยเองก็มีข่าวใหญ่มากนะที่อาจทำให้ต้องอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวนะครับไปลุยกันเลยนะก็เช่นเคยคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะครับ เอ่อภาพรวมนะของตลาดคริปโตนั้นเนี่ยเช้านี้ Bitcoin ก็ยังเคลื่อนตัวนะครับเคลื่อนไหวราคาที่ประมาณสัก เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ เอ่อสูงขึ้นนิดหน่อยนะ กว่าช่วงวันก่อนหน้านี้นะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับก็เข้าใกล้นะประมาณสักแสนเหรียญนะขึ้นไปนี้อีกขึ้นไปจากตรงนี้ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยก็จะไปแตะที่ประมาณแสนเหรียญแล้วนะครับแต่ดูเหมือน Bitcoin เนี่ยจะเริ่ม decouple นะหรือว่าแยกตัว มาเดิมเกมเกมของตัวเองนะครับที่ค่อนข้างที่จะเคลื่อนตัวไปในทิศทางที่แตกต่างนะจาก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ทางหุ้น NASDAQ ด้วยนะครับ ความกลัวในตลาดเองก็ลดลงนะหลังข่าวว่าทรัมป์เริ่มถอยทัพนะจากนโยบายภาษีที่ก้าวร้าวทำให้โอกาส การ rebound ของตลาดคริปโตนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของภาพใหญ่เกาหลีใต้เองก็กำลังเจรจานะกับสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับเรื่องภาษีเช่นกันนะแต่ก็ยังไม่เร่งรีบนะก็เซตเป้าว่าอาจมีข้อตกลงได้ในช่วงกรกฎาคมนะครับไม่ใช่ตอนนี้ก็หมายความว่าความตึงเครียดด้านการค้าอาจลากยาวนะส่งผลดีนะให้ Bitcoin กลายเป็นสินทรัพย์ที่คนหันมาหลบภัยความเสี่ยงมากขึ้นนะครับในช่วงที่ตลาดโลกไม่นิ่งนะ ในส่วนของจีนเองนั้นเนี่ย จีนออกมาบอกตรงๆนะว่าเราไม่ได้คุยอะไรกับสหรัฐอเมริกาทั้งนั้นนะพร้อมท้าทำว่าอยากคุยก็ยกเลิกภาษีฝ่ายเดียวซะก่อนนะครับด้านทรัมป์เองยังยืนกรานนะว่ามีการประชุมลับเกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่บอกว่าประชุมกับใครนะครับงานนี้บอกเลยว่าสงครามการค้าจะกดดันเศรษฐกิจโลกยาวๆนะและยิ่งเป็นแรงผลักผลักนะให้ Bitcoin นั้นเนี่ย โดดเด่นมากขึ้นด้วยนะครับ ในเรื่องของ อี ที เอฟ เองนะในช่วงประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยกระแสเงินไหลเข้า Bitcoin สูงขึ้นถึง สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับคนที่เคยเทขายในช่วงราคาตกนั้นเนี่ยกำลังโฟโม่แห่กลับซื้อนะเพราะกลัวตกรถรอบใหม่นะสะท้อนชัดนะว่าความเชื่อมั่นเริ่มกลับมาแล้วและการถือ Bitcoin นานๆมักให้ผลดีกว่าการเทขายหนีทุกครั้งจริงๆนะครับ และที่น่าตื่นเต้นนั้นเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นะ คลิปนี้นะครับ ในเรื่องของตัว เฟดนะครับที่ มีการ อนุญาตนะธนาคารกลางธนาคารนะครับในสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ยได้รับไฟเขียวนะครับจากทาง เอ่อจากทางเฟดนะครับ ให้ทำธุรกิจกับคริปโตได้อย่างอิสระนะก่อนหน้านี้ต้องขออนุญาตพิเศษนะครับแต่ตอนนี้นะเนี่ยไม่ต้องแล้วนะนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับที่อาจทำให้อนาคต เราสามารถเดินเข้าแบงก์ซื้อ Bitcoin ได้ทันทีนะครับ แต่จำไว้นะครับว่าถ้าแบงก์ถือครอง Bitcoin แทนเรานั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ Bitcoin ของเราจริงๆนะครับเพราะว่า เขาอาจจะเอา Bitcoin ของเราไปปล่อยกู้เหมือนเงินสดก็เป็นได้นะครับ ในส่วนของกราฟราคา Bitcoin ก็อย่างที่เห็นกันนะ จากตรงนี้ไปอีกแค่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะก็จะไปแตะ หนึ่งแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับและถ้าไปแตะ หนึ่งแสน เหรียญได้จริงๆหรือทะลุขึ้นไปได้เนี่ยมันจะลากโฟโม่ขนาดใหญ่กลับเข้าตลาดอีกรอบ ด้วยนะครับก็รอแค่เวลาเท่านั้นนะนะ เกิดขึ้นแน่ๆนะครับ <coughs> ในด้านของ เอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี เองนะก็ มีข่าวใหญ่นะครับที่หลายคนไม่ควรพลาดนะล่าสุดนั้นเนี่ย Ripple ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะว่าพวกเขาจะยังไม่ ไอ พี โอ เอ่อในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับเรื่องนี้ก็ทำเอาหลายฝ่ายเซอร์ไพรส์นะเพราะ แต่เดิมนักวิเคราะห์หลายนักวิเคราะห์และนักลงทุนต่างมองว่าการเข้า ไอ พี โอ คือก้าวต่อไปของ Ripple นะครับหลังจากพ้นคดีความกับ เซก มาได้อย่างสวยงามนะครับแต่ Ripple เองบอกชัดเจนนะว่าด้วยสถานะการเงินที่แข็งแกร่งนะบริษัทมีเงินสำรองอยู่ในมือหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะจึงไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการระดมทุนจากตลาดหุ้นนะครับประธานบริษัท มอนิก้าลองนะยังย้ำนะว่า Ripple มีศักยภาพในการเติบโตได้ด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องแบกภาระการ เปิดเผยข้อมูลหรือแรงกดดันจากตลาดหุ้นนะครับ และนี่ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นหมากสำคัญนะ Ripple เลือกที่จะมุ่งหน้าขยายกิจการระดับโลกนะครับผ่านการเข้าซื้อกิจการใหม่ๆทั้งในภาคการเงินดั้งเดิมและการเงินดิจิทัลนะครับการไม่เข้า ไอ พี โอ ครั้งนี้ทำให้ Ripple มีความยืดหยุ่นสูงมากนะครับสามารถเคลื่อนไหวเร็ว แข่งกับคู่แข่งในตลาดคริปโตและฟินเทคได้อย่างคล่องตัวแบบสุดๆนะครับและนี่คือการวางหมากสำหรับการเติบโตระยะยาวที่น่าจับตามองอย่างยิ่งนะ นอกจากนี้ก็อย่าลืมนะครับว่า ฟิวเจอร์นะของ Ripple เองนั้นเนี่ยก็กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับซึ่ง เป็นก้าวสำคัญนะก่อนการเปิดตัว Spot อี ที เอฟ ที่จะเพิ่มสภาพคล่องให้กับ เอ็กซ์ อาร์ พี อย่างมหาศาลอีกด้วยนะครับ พร้อมทั้ง กิจกรรมนะบนเครือข่ายนะของ เอ็กซ์ อาร์ พี Network นั้นเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ บ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งนะของชุมชน เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับยังเหนียวแน่นนะแม้ในช่วงตลาดที่มีความผันผวนนะครับ ในส่วนของ Ondo เองนะก็มี ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากเหมือนกันนะ พวกเขากำลังหารือกับ เซก นะเรื่องการออก tokenize สินทรัพย์จริงหรือ Real World Asset นะครับ เช่นพวกพันธบัตรรัฐบาลและตลาดหุ้นต่างประเทศในรูปแบบโทเค็นนะครับ ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงนั้นเนี่ยจะถือเป็นการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่สำหรับตลาดคริปโต เพราะการเข้าถึงสินทรัพย์แบบดั้งเดิมจะง่ายขึ้น มากนะสำหรับคนทั่วโลกนะครับสำคัญ Ondo เองเริ่มต้นด้วยการนำพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกามา tokenize นะครับ ซึ่งเป็นก้าวแรกที่มั่นคงและน่าเชื่อถือนะ จากนั้นพวกเขาจะมีแผนที่จะขยายไปสู่หุ้นบริษัทใหญ่อย่าง Apple Microsoft Nvidia นะเพื่อเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติที่ไม่สามารถเข้าถึงตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาสามารถซื้อขายหุ้นเหล่านี้ผ่านบล็อกเชนได้ง่ายๆนะครับ การ tokenize สินทรัพย์จริงนั้นเนี่ยจะทำให้ตลาดการเงินดั้งเดิมและ DeFi ผสานเข้าหากันมากขึ้นนะลดข้อจำกัดเรื่องภูมิศาสตร์เวลาและค่าธรรมเนียมนะครับทำให้การลงทุนไร้พรมแดนอย่างแท้จริงนะนอกจากนี้หาก Ondo สามารถทำตามข้อกำหนดของ เซก ได้สำเร็จจะเป็นต้นแบบให้โครงการอื่นๆตามมาอีกมากมายนะครับ เช่นการ tokenize อสังหาริมทรัพย์นะครับงานศิลปะราคาแพงหรือแม้แต่สินทรัพย์สะสมอย่างการ์ดโปเกมอนนะที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตด้วยนะครับ นี่ไม่ใช่แค่การสร้างเหรียญใหม่นะแต่คือการนำโลกการเงิน จริงทั้งใบขึ้นมาอยู่บนบล็อกเชนจริงๆนะครับและทั้งหมดนี้กำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราตอนนี้เลยนะครับ มาที่ทางอีกเหรียญหนึ่งนะที่น่าจับตามองเหมือนกันนะครับก็คือ Sui นะมีข่าวใหญ่นะครับมานะครับว่ากำลังซุ่มทำโปรเจกต์ร่วมกับโปเกมอนนะครับบริษัทพาราโซลที่ Sui เพิ่งซื้อกิจการมาถูกเพิ่มเข้าไปในนโยบายข้อมูลส่วนตัวของโปเกมอนโฮมอย่างลับๆนะครับ งานนี้ถ้า Sui ได้ลิขสิทธิ์เกมการ์ดโปเกมอนจริงๆบอกเลยว่ามีสิทธิ์จะระเบิดราคาทะลุฟ้านะมันและมันอาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการรุกตลาด gaming เอ็น เอฟ ที ที่ใหญ่ที่สุดของปีนี้ด้วยนะครับ อันนั้นก็เป็นข้อมูลที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังนะสำหรับราคา Bitcoin ก็อย่างที่บอกนะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จะไปแตะ หนึ่งแสน นะครับ Ethereum เองอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะขึ้นมาที่แนวรับตรงนี้ได้แล้วนะต้องมาลุ้นกันว่าจะทะลุไปที่ สองพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ อี ที เอช ได้หรือเปล่านะครับขึ้นไปต้องขึ้นไปจากนี้ประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า Ethereum ใน เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยก็ test ที่แนวรับตรงนี้แล้วนะครับ ก็เป็นจุดที่น่าจับตามองว่าที่น่าจับตามองนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลา test ตรงนี้เนี่ยก็ Ethereum ก็จะวิ่งขึ้นนะครับมูลค่าสูงขึ้นนะครับเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin แล้วก็เป็น altcoin season อย่างแท้จริงตอนนี้เราอยู่ในจุดนี้แล้วนะ ลอง zoom in เข้าไป ดู zoom out เข้าไปดูในภาพใหญ่นะใน time frame weekly บ้างนะจะเห็นว่า Ethereum ก็อยู่ในจุด ที่เคยอยู่ตรงนี้นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยกลับมา test นะอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะ Ethereum test ตรงนี้นะครับก่อนที่ทะลุเส้น ยี่สิบ Daily Moving Average ขึ้นไปเนี่ยใช้เวลา ประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ห้าวันนะถ้าเกิดทำตรงนี้ไปประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าวัน จะไปแตะที่ประมาณ เดือนกันยาตุลาปีนี้เลยนะที่เริ่มวิ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก indicator หนึ่งนะที่ใช้วัด altcoin season ได้อย่างดีเลยนะสำหรับตัว Ethereum นะครับ XRP เองนะขึ้นมาที่ระดับประมาณสัก สองจุดหนึ่งเก้า เหรียญนะครับ zoom in เข้าไปดูใน time frame daily นั้นเนี่ยก็อยู่เหนือเส้นยี่อยู่เหนือแนวต้านนะเส้น ห้าสิบ daily moving average เส้นสีส้มตรงนี้นะครับ แต่ยังไม่ไปทะลุที่เส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ นะที่ระดับประมาณสัก สองจุดสี่สอง เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP นะครับ เอ ดา เองอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง เซนนะ วันนี้ก็มีท่องเขียวขึ้นมานิดหน่อยนะครับ โซน่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโซนะครับ โดสคอยอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เซนนะ แนวรับถัดไปอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ เซนนะครับ แนวต้านถัดไปนะ โอเคนั่นก็เป็น ข้อมูลนะที่ อยากจะมาแชร์เพื่อนๆวันนี้ครับสำหรับภาพใหญ่ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ เพื่อนคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับแนวโน้มของ Bitcoin และตลาดคริปโตและข่าวร้อนๆในวันนี้นะคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะและถ้าอยากไม่พลาดโอกาส ใน bull run รอบรอบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลสำคัญสำคัญที่มาแชร์เพื่อนๆให้ฟังแบบนี้ทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ